ครับผม Wakeboard Day วันอาทิตย์ เราออกจากบ้านกันตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะเราขนของขึ้นตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งตอนนี้กำลังไปที่บ่อเพราะว่านัด อาร์ตไว้นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เดี๋ยวเราพาทุกคนไปที่บ่อ wakeboard นะครับผม
แต่ว่าก่อนที่ไปเนี่ยผมจะไปเอาเสื้อชูชีพให้น้องอีกคนหนึ่งในทีมก่อน นะฮะก็เดี๋ยวเราไปเจอที่บ่อก็ได้จะได้ไปดูกันว่าเล่น wakeboard เนี่ยแม่งใช้อะไรบ้าง โอเคตอนนี้เราถึงแล้วเดี๋ยวเราของลงแล้วเดี๋ยวไปเจออาร์ตที่หน้าบ่อไปเจอกัน อ่ะตอนนี้เราอยู่ไหนครับคุณอาร์ตเราถึงที่บ่อแล้ว
วันนี้เราอยู่กันที่ อี เอส ซี Thai Wake Park หรือว่า
ใช่
S Thai Wake Park ใช่ไหมแต่ข้างหน้าเขาเขียนว่า S
อ่า
นะมาถึงปุ๊บเราพาเข้าร้านเลย
เพราะว่าเป็นจุดเดียวที่เปิดแอร์
จุดเดียวที่เปิดแอร์
<laughs> ก็เลย
อุณหภูมิตอนนี้
เออกับอุณหภูมิตอนนี้เนี่ยประมาณสามสิบสาม
เออ
ประมาณสามสิบสามนะเพราะ
ถ้าไม่รู้จักกันนี่นึกว่าอยู่นี่ซาอุดิอาระเบีย
วันนี้ผมจะมาให้ดูว่าจริงๆมันมันมันไม่ได้มีแค่ของเกี่ยวกับการลงน้ำอย่างเดียวมันมีพวกการ safety ด้วยเนี่ยพวกหมวกเห็นไหม พวกหมวก
นี่ ให้ดู
อ่า
ให้ดูจากข้างหลังด้วย
ไอ้ดูนี่ไงหยิบมาแล้วอันหนึ่งอันนี้หมวกจะมีหมวกแล้วก็มีพวก
ไม่ใช่อ่า
เนี่ยเห็นไหมกันแดดนี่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 พวกกันดงกันแดดอะไรพวกนี้ก็คือเอาง่ายอย่างที่บอกกำเงินมา
กำเงินมาแล้วกดอันนี้ไป
กำเงินมานี่เออใช่อันนี้ก็คือสมสมมุติว่าใครมาเฮ้ยกลัวชั้นในเปียกหรือไม่ได้ชั้นในมาหรืออะไรอย่างงี้มีหมด
นี่ อ่า หรือว่าไม่เล่นเวกว่ายน้ำ
เอออาจจะได้
นะ
เดี๋ยวผมจะเอาเสื้อตัวนี้ไปตัวหนึ่งว่าเดี๋ยวเราจะไปลงน้ำกันแล้ว
ถูกต้อง
เออก็ขอกันแดดนิดนึง
นี่ ไปมาก็ถ้าไม่รู้อะไรก็ถามพี่โต้งได้เลยพี่โต้งแนะนำ
อ่ะพี่โต้งพี่โต้งอยู่ที่ shop นี้
แต่เรียกเขาหันยากหน่อยนะช่วงนี้เขาดัง ยอดวิวเยอะ
ดังอะไรดังอะไร
อันนี้หลายๆคนอาจจะถ้าใครตาม ไอ จี เอฟ เอ ไม่น่าคุ้นๆอยู่ คุ้นๆอยู่ว่า เอ๊ะทำไม
เอ้ยอันนี้ได้ลงน้ำอยู่สามวันนะ
เออ เอฟ เอ็ม ซื้อมาทั้งหมดประมาณเซตนี้นะ ประมาณเท่าไหร่วะ
สี่กว่า
สี่หมื่นกว่า สี่หมื่นกว่า ตอนนี้ปล่อยอยู่ที่สามหมื่นนะ เออเผื่อใครจะเอา แล้วก็มีกลิ่นเท้า เอฟ เอ็ม นิดนึงสามครั้ง
แล้วก็ แล้วก็ใส่สามครั้งนะแต่ว่าไอ้สัตว์เดินลากส้นดอกยางไปแล้ว
จริง กูคิดว่าใส่วิ่ง ดู
มึงเดินอะไรของมึง ไอ้เหี้ย
ใส่สามครั้ง
โอ้โห
เออ อ่ะ แต่หลังจากที่เรามาถึงแล้ว ซื้อของเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็จะมาในขั้นตอนของการ register นะครับผม ซึ่งที่เนี่ยเขาจะเป็นระบบแบบว่าออนไลน์ก็คือ
Register
register ทีเดียว แล้วก็จบเลย แล้วก็เราก็จะได้ wristband แบบนี้มา ซึ่งเราสามารถใช้ได้ตลอดตลอดไป
นี่ซึ่งจะเป็นแบบนี้เนี่ย
คือลืมใส่
คือลืมใส่ <laughs> ไปหยิบแป๊บ
ได้ อ่ะ อันนี้ก็คือเราจะเป็น wristband อย่างนี้ สามารถใช้จ่ายซื้ออาหารก็ได้
อ่า
แล้วก็สามารถเขาเรียกตีดเพื่อลงเล่น เช็คเวลาในการลงเล่น แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นเป็น member แบบว่าทั้งปีอะไรเงี้ยก็ติดเพื่อกล้องเนี่ยมันจะมีกล้องนะฮะ มันจะบันทึกว่าในรอบของการเล่นของคุณเนี่ย ไปเล่นตรงจุดไหน แล้วคุณก็สามารถเอาไปเช็คดูได้ในกล้องนั้น ติดเพื่อแบบเหมือนแบบเริ่ม record อะไรเงี้ยซึ่งถือว่าเจ๋งมาก
ได้แล้ว
แล้วก็ราคาก็จะตามนู้นเลย
นะ
ไปดูอุปกรณ์แบบเริ่มเล่นแบบ
อุปกรณ์ดีกว่า
beginner เลย ไม่เคยเล่นเลยเล่นยังไงไปดู
นะ
นี่คือตัวแรก อันนี้แบบว่าอยู่ใกล้เป็นคีย์บอร์ด
อ่า
แต่ถ้าอยู่ไกล
โน่นบอร์ด นึกอยู่แต่อยู่ตรงโน้นเลยอะ
โอ้ยนู่นนู่นบอร์ดแบบไกลมาก ไกลมาก
โคตรแห้งเลย
คุณเล่นใหม่
คือเล่นใหม่
อ่ะ
อ่ะ
อันนี้คือ
ล็อกหมดก่อนล็อก ล็อกหมดก่อนล็อก
ล็อกหมวกก่อนนี่เห็นไหมคือแบบเป็นต้องเตือนกันตลอดเวลาเออ
อันนี้ผมใส่ชูชีพไปนะแต่ผมใส่ด้านใน
เออ
ไม่
อ่าแบบนี้ให้เราให้
ไม่
ลอดใต้เชือกเข้าไป
ร้อน
ไม่ไม่ใช่ครับตั้งเข่าเอาเข่าเข้าไปเอาเข่าเข้าไป
ไม่ใช่เอาเข้าเข้า
ดูดีครับ
โอ้โห ไปตลกแล้วแล้ว
อ่าแล้วก็ดึงเชือกมาแปะ
แล้วนั่งครับ แต่ก็ต้องยังไงครับอย่างนี้หรือว่าอย่างนี้ครับยืดเท้าออกไปอย่างนี้นะครับ
ยืดเท้าไปเลยครับแปะเท้า
อ๋อ
แล้วก็ดึงเชือกมาแปะไว้เหมือนเดิม
เชือกมาแปะไว้เหมือนเดิมนะครับ
เนี่ยคือรัดมาแล้วก็ให้มันเป็นตีนตุ๊กแกมาแปะ
อ่า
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 ทุกครั้งที่เราออกไปเล่น
ครับ
ถ้าเราตกน้ำแล้วให้ปล่อยมือออกจากไม้ทันทีแล้วก็แกะเชือกที่รัดขาออกนั่นคือสิ่งแรกที่เราต้องทำ
อ่า
อ่าเมื่อเราตกน้ำ
อย่าตกใจ
อ่าอย่าตกใจ
อย่าตกใจ
ตกใจ
แล้วก็จับไม้ จับแบบนี้ตลอด
แบบนี้ตลอด
ห้ามจับแบบนี้ จับแบบนี้ตลอดท่าออกตัวก็คือให้เราก้มตัวเราลง แล้วเงยหน้ามองทาง
ดีนะที่ตาม
เงยหน้ามองทาง
ล็อกแขนไว้ใกล้ตัวเสมอห้ามนั่งหลังตรงเด็ดขาดก้มไว้ตลอด
หลังมันที่ตั้งอ่ะ ถ้าเราตามหลังสกอตตี้ให้ตายอ่ะ
มองไว้ตลอดนะครับ
พร้อมนะ
โอ้
อ่า
โอเค
เสียงดังครูดเมื่อกี้
อันนี้คือเขาเรียกว่าสำหรับเหมาะกับ beginner
ได้สำหรับ beginner เลยโดยเฉพาะครั้งแรกทุกคนที่มาเล่นใหม่ก็คือต้องเริ่มจาก
beginner
kneeboard ก่อน
ควรควรจะเริ่มเล่นอันนี้สักกี่กี่กี่รอบในการ
สักสองรอบก็พอ
สองรอบอ่า
ใช่ถ้าเกิดเล่นเยอะกว่านั้นเดี๋ยวจะปวดแขนจะเล่นอื่นไม่ได้
อ๋อ
แล้วก็ไม่เซ็ตกล้องก่อนถ่าย รอจนกรอบนะครับด้วยอุณหภูมินะตอนนี้ รอมัน มาละมาละ
Cameraman ครับวันนี้
ไม่ใช่ ซานตาคลอสแมน
ซานต้ามาละ อันนี้คือแบบเรียวๆเลยนะใครที่เพิ่งมาเล่นใหม่เพราะผมก็ใหม่กันดีบอลเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไงถ้าชนกันข้างในเดี๋ยวเอาภาพมาให้ดู
ภาพกีฬามันๆ
ภาพกีฬามันๆ โอ้ร้อนติ่งมาก นี่ครับ พอตกแล้วก็จะมี รถกอล์ฟมารับไม่ต้องห่วงไม่ต้องเดินไกลที่นี่เฟี้ยวๆอยู่แล้ว เมื่อกี้ก็มีบอร์ดจบไปแล้ว ส่วนบอร์ดรองเท้าแตะก็ ไปหาดูช่องอื่น <laughs> หยอกหยอก
อันนี้คือเป็น beginner นะ ตอนแรกเนี่ยเราพอมาเล่น kneeboard เสร็จมาเล่นอันเนี้ย เราจะยังยืนไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณครูเนี่ยเขาก็จะให้เราย่อไว้ก่อน คือกีฬาเนี้ยนึกอะไรไม่ออก ย่อไว้ก่อนมันจะ safe ให้ตัวเราใกล้ผิวน้ำที่สุด นี่
แล้วลากไปให้เงินมาก็ให้เสื้อไฟ แต่ถ้าเราดึง
นี่
กลาง
นะแล้วก็
แต่เราดึงตรงกลางปุ๊บ
วิธีการจับ handle
บอร์ดมันจะขวางทันที
ว่าจะต้องอยู่หน้าบอร์ด
มาแล้วไม่ทันแล้ว หน้าทิ่มไปก่อนแล้ว
อ่าเพราะว่าถ้าเราไปจับถ้าเราเกิดเราไปจับ handle กลางบอร์ดเนี่ยมันจะโดนลากกลับมาข้างหน้า
มันหมุนเดี๋ยวมันหมุน
เออเดี๋ยวมันหมุนนะ อันนี้เดี๋ยวลองดูเพราะว่าจริงๆอ่ะพวกเราเล่นเป็นแล้ว แต่พอกลับมาเล่นอันเนี้ยมันจะเบามาก ต้องรอดูว่า จานอาร์ตของเราเนี่ยจะเล่นได้หรือเปล่า <laughs> ต้องรอดู
ยังไงครับคอนเทนต์วันนี้
เจ็บอีก อุปกรณ์ไงวัยรุ่นอุปกรณ์ไง
เรียบร้อยนะครับ
วัยรุ่นอุปกรณ์ไม่แต่ว่าพักแป๊บเดียวแหละ
ยังไม่ได้โชว์เลย
คนเรามีเส้นเอ็นตั้งเยอะสมมติขาดสักเส้นหนึ่งไม่เป็นไรหรอกถูกปะล่ะ
ยังไม่ได้โชว์เลยนะไปแล้วนะ
เดี๋ยวได้พักแป๊บเดียว
นี่ไปตกอันนู้นมานะครับ
เอ้ยหงายอันนั้นเลยอันนั้นเลย
โอ้โหได้ภาพพอดี
อันนั้นเลย
ยังไงครับคอนเทนต์วันนี้
เจ็บอีก อุปกรณ์ไงวัยรุ่นอุปกรณ์ไง
ไปตกตรงไหนมา
mini box โดดไม่ขึ้น
อ่ะ
ครับผม
เรียบร้อย
เรียบร้อยวันนี้
กับการมา เล่น wakeboard หนึ่งวัน
ใช่ คุณน่ะได้เล่นเต็มอยู่
คือไม่
แต่ผมอะ
เจ็บข้อเท้าไปก่อนแล้ว
ครึ่งวัน เจ็บข้อเท้าเสร็จตามด้วยเข่าข้าไม่เข่ากับข้อเท้าเจ็บพร้อมกัน
อ่า
แล้วก็มาไอเอ็นข้างหลัง จบเลย จบตั้งแต่สี่โมงครึ่ง
<laughs>
รอล่มหุบตั้งนาน
อวสาน
อวสานเลย
แดดแดดหมดปุ๊บเจ็บก่อน
ใช่เซ็งมากวันนี้ แต่ว่าก็ถือว่าพาทุกคนมาเล่นนะ
นะ ครับเดี๋ยวไว้รอบหน้า
ใช่
พาไปไหนอาจจะไปอย่างอื่นบ้างหรืออาจจะมาที่นี่อีกรอบ
ซ้ำมาเล่นอย่างอื่น
นะ
เออแต่ wakeboard นั้นเราน่าจะมาบ่อยๆแหละ
เดี๋ยวว่ากัน ถูกต้องมาเรื่อยๆอยู่แล้วเล่นทุกวัน
เออ ใช่ แต่ อี พี หน้าจะอาจอาจจะพาไป หาอย่างอื่นทำก่อน
อ่ะถูกต้อง
เดี๋ยวค่อยวนกลับมานะ ก็เดี๋ยวรอดู
ครับ
นะครับผม
นะวันนี้ก็แยกย้ายขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม ไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ธรรมดา
ไม่เอายกล้อเลยมึงตอบไวไปอ่ะไม่คิดหน่อยเหรอ
เดี๋ยวได้ไปยกกันข้างในแน่ตรงนั้น อ๋อเอาไปเดี๋ยวค่อยเอาไปใส่ตอนอยู่นู้นเหรอ
ตรงนี้ดิยกล้อง่ายกว่า
เดี๋ยวคว่ำมาดิเดี๋ยวไม่ได้ ตากล้องไม่เอาเลยอะ